นี่รหัสลับที่ใต้ถุนห้างนะคะ หลอดไฟก็ดูเอาหน่อยนะ ช่วงนี้ <laughs> พยายามจะทำคลิปให้อยู่ค่ะ พอผ่านหลอดไฟที่เป็นไฟสำรองหรือไฟเตือน มันจะมีสารบางอย่างพุ่งเป็นเข็มปัก
อันนี้มันจบที่คัน
เขาต้องการแค่
กันจอดไม่ได้
แค่นี้แหละ จะให้หนูถ่ายรูป ต้องการให้หนูเก็บภาพส่ง ครับอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าโยงไง โยงไหม ครับ ต้องการภาพใช่ไหมพอยัง ใต้ถุนห้างเนี่ยมีภาพปริศนาเยอะเลยเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ โอ้โห แบบนี้เอง โอ้โห มีรอยเอาเท้ามาปั๊มไว้บนหลังเพดานใต้ถุนห้างด้วยนะมันเรื่องบังเอิญหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นแผ่นสำเร็จเหรอ หรือเขาเทพื้น น่าจะเป็นเทพื้น แต่มันมีรอยเท้าได้ยังไงใต้ถุนห้างก็มีภาพปริศนาเยอะแยะเลย ปูนผสมไหมอ่ะ มีค่ะ ปูนผสม มันก็จะมีสัญญาณรหัสเพียบ โอ้โหพอผ่านหลอดไฟอ่ะ พอผ่านหลอดไฟแล้วมันจะมีเหมือนเข็มพุ่งพุ่งอ่ะ เนี่ย ผ่านหลอดไฟพวกเนี้ยไหนอ่ะมันจะมีไฟ โอเคนะ ใช่ไหมโอเค นี่ก็รหัส อยู่ๆเอาสีเหลืองมาทำแบบนี้ แล้วไม่ทำตลอดอ่ะทำเฉพาะใช่ไหมโอเค ขอบคุณค่ะพี่ โอ้เพียบเลยอ่ะ โอ้โอ้โห ขอบคุณค่ะอุตส่าห์โอ้แจมมีอ้าปากด้วยอ่ะ